เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาครับ สปป.ลาวจัดพิธีมอบประกาศนียบัตรรับรองวุฒิแก่พนักงานขับรถไฟของลาวกลุ่มแรก ซึ่งจะปฏิบัติงานบนทางรถไฟจีนลาวอย่างอิสระ หลังจากผ่านการฝึกอบรม โดยท่านไซสงคราม มโนธรรม รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงโยธาธิการและการขนส่งของลาวเป็นผู้มอบประกาศนียบัตรแก่พนักงานขับรถไฟ สิบสี่ คน พิธีดังกล่าวมีท่านเฉลิมชัยกรมสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของลาว และท่านหลิวหง ผู้จัดการทั่วไปของบริษัททางรถไฟลาวจีนจำกัดเข้าร่วม โดยท่านไซสงครามกล่าวครับว่านี่เป็นวาระสำคัญในประวัติศาสตร์การพัฒนาการขนส่งของลาว ท่านไซสงครามแสดงความหวังว่าพนักงานขับรถไฟกลุ่มนี้จะตระหนักถึงความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งอยู่เสมอ รับประกันว่ารถไฟโดยสารและรถไฟสินค้าจะเดินทางถึงจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัยและตรงเวลา ซึ่งจะมีส่วนส่งเสริมการพัฒนาอุตสาหกรรมทางรถไฟของลาว ท่านหลิวเสริมครับว่าลำดับต่อไปคือการใช้ทรัพยากรการเรียนการสอนให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทั้งจากวิทยาลัยการรถไฟของจีน และวิทยาลัยเทคนิคอาชีวศึกษารถไฟของลาว เพื่อสร้างทีมผู้ที่มีความรู้ความสามารถด้านการรถไฟลาว ซึ่งจะส่งเสริมการพัฒนาที่มีคุณภาพสูง และน่าเชื่อถือของทางรถไฟจีนลาว อันหนึ่งครับ บริษัททางรถไฟลาวจีนจำกัด รับสมัครพนักงานฝึกหัดขับรถไฟของลาวชุดแรก เมื่อเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบ นำสู่การคัดเลือกผู้ช่วยพนักงานขับรถไฟชาวลาว หกสิบหก คน เมื่อเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสอง หลังจากผ่านการศึกษาภาคทฤษฎีและหลักสูตรฝึกอบรม บริษัทได้คัดเลือกผู้ช่วยพนักงานขับรถไฟ สิบสี่ คน ซึ่งปฏิบัติงานเป็นระยะทางมากกว่า หนึ่งแสน กิโลเมตร เมื่อนับถึงสิ้นปี สองพันยี่สิบสาม เพื่อฝึกอบรมเพิ่มเติมนาน แปด เดือน โดยพวกเขาล้วนผ่านการทดสอบคุณสมบัติเกี่ยวข้องจนกลายเป็นพนักงานขับรถไฟของลาวกลุ่มแรกที่จะปฏิบัติงานบนทางรถไฟจีนลาวอย่างอิสระ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าวสินหัว